I don't need my no friends. Is it cool that I go out?
สวัสดีค่ะ พบกับช่องรักจังพลัง Infinity วันนี้จะเข้าสู่การทำรั้วตะข่ายในวันที่สองแล้วนะคะ วันนี้ช่างก็ทำการขุดหลุมเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะลงเสา ด้านนี้จะเป็นด้านหลังของสวนนะคะ นะคะ ขุดหลุมเรียบร้อยแล้ว ด้านหลังนี่เราจะขุดหลุมได้ไม่ลึกเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าพื้นที่จะไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าในในจุดของดินของเราเนี่ยจะสูงกว่าด้านล่างนะคะ มันจะเป็นเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นขอบเขตเนาะ ขอบเขตของรั้ว ก็เลยทำให้การขุดหลุมเนี่ยค่ะ พื้นที่มันไม่ได้เสมอนะคะ ไม่ได้ราบเรียบเสมอด้านที่ไหนที่ต่ำกว่านะคะ ก็จะก็หลุมก็จะตื้นนิดนึง แต่เราก็จะทำการเททับฐานเสานะคะ ซึ่งเสาที่เราสั่งซื้อมาเนี่ยจะมีฐาน เขาเรียกว่ามีตีนเสา อ่า มีตีนเสา แล้วเราก็จะเทปูนทับตีนเสาอีกทีหนึ่งนะคะ นะคะ ช่างก็ทำการหามเสามานะคะ เพื่อที่จะลงหลุมเสาที่ขุดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วก็จะลงเสาพร้อมกันทั้งหมดเลยนะคะ จุดที่เป็นรั้วลวดหนามด้านหลังนี้ เราจะเทปูนทับตีนเสานะคะ ทุกหลุมเลย โดยที่ไม่ได้เทคาน แต่เราจะทำเสาค้ำนะคะ เสาค้ำสามจุดด้วยกัน เพื่อความแข็งแรงนะคะ เพื่อที่จะไม่ทำให้เสาล้มด้านข้างในจุดนี้ก็คือจุดที่เราจะทำรั้วตะข่ายติดกับเพื่อนบ้านนะคะ เสานี้จะเป็นเสาที่เป็นเสาเชื่อมต่อกับเสารั้วลวดหนามนะคะ ด้านนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวช่างก็จะทำเสาค้ำรั้วลวดหนามด้วย เพื่อที่จะกันเสาล้มนั่นเอง จุดนี้เราจะทำเรียกว่าเราจะกั้นเป็นอิฐบล็อกนะคะ สามแถวด้วยกันก่อนที่จะใส่รั้วตะข่ายด้านบน เพื่อกั้นแนวดิน เพื่อกั้นทางน้ำไหล เพื่อที่เวลาฝนตกนะคะ น้ำไหลหรือว่าน้ำชะดินน่ะจะไม่พาดินกับน้ำไหลลงมาในบ่อปลา เพราะในจุดของเพื่อนบ้านดินจะสูงกว่าในจุดที่เป็นขอบบ่อปลา เข้าสู่วันที่สามในการทำงานของช่างแล้วนะคะ ด้านหลังนี้ลงเสาเพิ่มเติมให้แล้วเสร็จภายในวันนี้ เหลืออยู่ไม่กี่เสานะคะ ช่างก็ทำการลงเสาเนี่ยค่ะ นี่เสาด้านหลังสุดเลย เสาสุดท้ายของของรั้วด้านนี้นะคะ ด้านหลังสุด ก็ลงเรียบร้อยแล้ว หลังจากลงเสาเรียบร้อย ช่างก็จะทำการเตรียมปูนนะคะ ผสมปูนเรียบร้อยแล้วก็จะทำการเทเสาลงไปเลย เททับตีนเสา แต่ละเสาแต่ละเสานะคะเนี่ยค่ะ เททับตีนเสา ด้านหลังเราจะไม่ได้เทคานนะคะ เพราะว่าในจุดนี้เราทำเป็นรั้วลวดหนาม ก็ไม่จำเป็นต้องเทคาน แต่เราจะทำเสาค้ำอีกสามจุดนะคะ เพื่อพยุง อ่า พยุงเสาไม่ให้เสาล้มนั่นเอง แล้วก็เททับดินลงไปนะคะ หลังจากปูนแห้งเรียบร้อย ช่างก็จะกลบดิน กลบดินให้เสมอกับหลุมเสานะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะกลบดินทับอีกทีหนึ่งนะคะ แนวรั้วลวดหนามด้านหลังลงเสาเรียบร้อยหมดทุกเสาแล้วพร้อมเทปูนทับตีนเสาครบทุกเสาแล้วนะคะในจุดนี้ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้รักจังด้วยนะ สำคัญสุดเลย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมจนจบพบกันคลิปหน้านะคะ ติดตามรั้วตะข่ายกับรั้วลวดหนามต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ